มาดูเครื่องมือช่างที่ผม ได้ทำจากซื้อจะทำนะครับ มาดูอันไหนก่อนอันนี้บอส มันเป็นสว่างบอสอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึง อันนี้มันก็ช่วยอยู่แล้ว ใช้งานดี นี่อันนี้ซื้อนานแล้วมันเกือบ10 ปีได้แล้วมั้งตอนที่เปิดร้านคอมเดินสายแลน อันนี้เป็นของแท้งานปราณีตอะไรก็ ปราณีตหมด อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะเดี๋ยวผ่านไปงานบอสของแท้ เป็นสว่างกี่นิ้วนะ
Tengok apa bisa eh? Tengok nampak nak? Nampak nampak eh?
ตัวเชื่อมเนี่ยตัวเชื่อมนี่ใช้ดีนะ แต่ว่ามันยืมเพื่อนมา อันนี้ยืมเพื่อนมาแต่ขอแนะนำนิดนึง ไอตัวกราวเนี่ยอย่าไปใช้แบบนี้ ไอตัวกราวที่เป็น แม่เหล็กนี่อย่าไปใช้ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเชื่อมต่อกับจุดนี้พอเราเชื่อมมันจะไฟมันจะกระพริบตรงเนี้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ ถ้าเป็นไปได้ควรใช้ ไอ้ที่ ขีบเลย อันนี้มันไม่ค่อยดีต้องซื้อใหม่ ส่วนนี้ยืมของเพื่อนมา ยืมของเพื่อนมา แล้วก็ อันนี้ เป็นของถูกๆเอาไว้ปั๊มลม รถเข็น อันนี้ก็ ของถูกๆเหมือนกันมาใช้กับตัวเชื่อม อันนี้ไม่ต้องซื้อนะไม่ได้ใช้ใช้ไม่ได้ ส่วนเครื่องมือต่อไป ก็จะเป็นไฟเบอร์ตัดเหล็ก ไฟเบอร์ตัดเหล็กตัวนี้ผมพิจารณา ตอนที่จะซื้อนะพิจารณาอยู่หลายยี่ห้ออยู่เหมือนกัน ว่าจะใช้ ยี่ห้ออะไรนะใช้ พักกิ้งอะไรนะยี่ห้อพักกิ้งตัวสีแดง ที่กินราคามันจะแพงกว่าหน่อยอันนี้มันก็จะถูกกว่าแต่คุณภาพมันจะ คิดว่ามันจะใกล้เคียงกัน อันนี้ซื้อมาประมาณ 1,300 รู้สึกว่าจะ 1,300 ตัวนี้ปัญหาก็คือ ตัดมันจะไม่เป็นอะไรนะเป็นฉาก มันจะเอียงใบมันจะเอียงนิดนึง มันจะไม่เป็นฉาก ถ้าตัด45เนี่ย ใช้ไม่ได้เลย ถ้าตัดตรงๆเนี่ยใช้ได้นิดหน่อย แต่มันก็โอเคนะราคามัน 1,300 รู้สึกว่า ถ้าของพักกินก็ 1,600 คิดอยู่ว่าจะซื้ออันไหนก็เลยตัดสินใจตัวที่ถูกที่สุด ซื้ออันนี้ แต่พอใช้งานได้ DIY แต่คุณภาพเนี่ยก็ ดู คุณภาพในการผลิตมันจะไม่เนียบพอเพราะว่าสินค้ามันจะ ด้วยราคา1,000 กว่าบาท ต่อไปก็ เนี่ย เบอร์ล่าอะไรไม่รู้ยี่ห้อ ตัวนี้ เรวนเดือน เนี่ยราคามัน600-700 บาท 700-800 บาท อันนี้ใช้ไม่ได้เลยถ้าใครจะซื้ออย่าไปซื้อแบบนี้ อย่าไปซื้อเลย ใช้สักพักร้อนร้อนแล้วก็มันใช้ไม่ได้มันน็อต ใช้งานไม่ได้ ผมคิดว่าจะซื้อ ใหม่ ว่าจะซื้อใหม่ยี่ห้อเท่าๆคือว่าเท่ากับ ยี่ห้ออะไรสีเหลืองจะไม่ได้ เบอร์รี่อะไร ว่าจะใช้ ว่าจะซื้อใหม่ ตอนนี้600-700 บาท มันตอนแรกมันก็ใช้งานได้แต่ว่าพอนานๆมันจะ เครื่องมันจะดัง ใบตัดมันจะคม มันไม่คมแล้ว ใช้งานไม่ได้ต้องซื้อใหม่ ดูในคลิปที่ผมตัดแล้วก็มันเสียเลย แต่พอเปิดวันนี้มันใช้งานได้ อันต่อไป ตัวนี้เป็น เลเซอร์วัดระดับน้ำ นี่ อันนี้ทั้งหมดที่ผมซื้อเนี่ยถ้าบ้านสร้างเสร็จแล้วก็จะขายทั้งหมดเลย อันนี้ก็ซื้อประมาณ1,200 1,100 บาทประมาณนั้นแหละ สั่งจาก Shopee ทั้งหมดเลยพวกนี้ 1,100 บาท มันจะมีรีโมทด้วยตัวนี้ มันทั้งหมดมันเป็น14 เส้นหรือว่า16 เส้นด้วยจะไม่ได้1 2 3 4 4 5 6ไม่รู้จะไม่ได้14หรือว่า12นี่เป็นเลเซอร์วัดระดับน้ำ ส่วนที่ ยี่ห้อนี้ ยี่ห้ออะไรวะ พาร์กิ้งยี่ห้อตัวนี้นะยี่ห้อตัวนี้มัน ผลิตงานมันก็ประณีตระดับหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะไม่100% มันเป็นคุณภาพระดับกลางๆยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้เป็นคุณภาพระดับกลางๆมันไม่ใช่ว่าดีที่สุด ส่วนที่ผมชอบที่สุดคือยี่ห้อนี้ ยี่ห้อ Total อันนี้เป็น ของรู้สึกว่าจะเป็นของเกาหลี ไอ้ไต้หวันนะไต้หวัน อันนี้ใช้งานดีมาก สินค้าผลิตก็เนียบเลยดู นี่ดีมาก เนียบ อันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยี่ห้อนี้ มันผลิตจากทองแดง 100% อันนี้ก็ ลูกโม่แล้วก็สวม อันนี้ก็จะเป็น สว่าง เนี่ยผมจะใช้ยี่ห้อนี้แหละ ดูรายละเอียดการผลิต นี่ละเอียดมากเลย นี่ มันสวยมาก ไม่เหมือนกับมันเนี่ยมัน จะหลุดแล้วนี่ พลาสติกมันแบ่งออกเบ่งออก ละเอียดกับผลิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ อันนี้ก็ประมาณ นี่รู้สึกว่าจะ12 โวลต์ราคารู้สึกว่าจะ 1,800 ว่ะ นี่เป็นสินค้าดีรายละเอียดก็มาเลยแล้วก็ แบรนด์ดีมาก ดูกล่อง แล้วก็ ผมก็ได้ซื้อ ผมว่าจะซื้อเลื่อยวงเดือน ใหม่ เป็นยี่ห้อนี้แหละยี่ห้อเท่าๆนี่แหละ ผมเป็น สินค้าดี เกรดคุณภาพดีมากเลยเหมือนบอสแล้วก็มากิต้า ราคาจะต่ำแต่ราคามันจะต่ำกว่านิดนึงแต่คุณภาพ ใช้งานได้เลยเหมือนบอสที่ผม ใช้งานได้เป๊ะเลยก็เลยซื้อ ลองซื้อ นี้ซื้อ แผ่นตัดไม้7 นิ้ว เนี่ย ของโทโต้จะลองใส่กับ บาเรต้า อะไรนะไม่รู้เบเรล่าอะไรไม่รู้ของจีน มียี่ห้ออะไรไม่รู้ ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่าถ้าใช้งานไม่ได้ก็จะซื้อ เรื่องวงเดือนใหม่ยี่ห้อตัวนี้แหละ แล้วก็เอาใบเนี่ยใส่ที่นู่นเลยอันนี้มัน60 ฟันความละเอียดมันจะดีหน่อย อันนี้24 ฟัน อันนี้60 ฟัน ถ้าของบอสมากิต้าราคามันจะ 3,000 กว่า 300 กว่า แต่ของ 280 ถึง 300 กว่า แต่ของโตโต้มันจะ 240 ราคามันจะต่างนิดนึงแต่คุณภาพมันจะดีกว่า คุณภาพมันจะดีเหมือนบอสมากิตาเลย นี่ นี่เดี๋ยวสินี่ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องซื้อเลยวงเดือนใหม่ แล้วก็ใช้อันนี้แหละ 60 ฟัน 60 ฟัน แล้วก็ที่แถมมากับเครื่องที่เขาแถมมากับก็ 24 ฟันเอง อันนี้ซื้อเผื่อไว้เลย ถ้าใช้ไม่ได้ก็ซื้อเท่าๆ อันนี้เป็นยี่ห้อที่ผมชอบมากเลย ดังสวย อันนี้ซื้อมาประมาณสัก 900 หรือว่า 1,000 กว่า 1,100 บาทประมาณนั้น อันนี้ปัจเจก็สั่งจาก Shopee ทั้งหมดเลย นี่ซื้อมา 69 บาทรู้สึกว่า ซื้อไว้เก็บไว้เผื่อจะใช้งาน ไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่าน่าจะใช้งานได้นะ 69 บาท แล้วก็มียี่ห้อหนึ่งยี่ห้ออะไรยี่ห้ออินคอนไม่รู้สีเหลืองๆผมซื้อมาเนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน ยี่ห้อสีเหลืองๆยี่ห้ออินโคอะไรไม่รู้เป็นสว่างโรตารี่ เดี๋ยวมาดู ขนาดถุงมือผมก็จะใช้ยี่ห้อนี้ <laughs> ชอบยี่ห้อนี้ชอบสีของมันนะ เท่า ชอบยี่ห้อนี้ ว่ามันดีนะ หนึ่งราคาไม่แพง ราคาต่ำกว่ายี่ห้อบอสมากิต้า เกือบ หลายบาทอยู่ทีเดียว ตอนนี้ถ้าของบอสมากิต้า ราคาก็จะ 2,000 พันนิดๆ แต่ตอนนี้ก็พันนิดๆเหมือนกันพันต่างกัน 700-800 แต่คุณภาพมันพอๆกันเลย แต่อันนี้มันไม่มีของปลอมนะ มันไม่มีของปลอมยี่ห้อนี้แต่ของบอสมากิต้ามันของปลอมเยอะ นี่รูปร่างก็สวยนะดูสติกเกอร์ที่เขาแปะนะไม่ ละเอียดมากเลย เข้าขอบไม่เหมือนยี่ห้อ แพ็กกิ้งอะไรนะแพ็กกิ้งสีอินโคอะไร มันไม่เนียบแต่เนียนดูงาน ยี่ห้อนี้ อันนี้ซื้อมานะ ชอบมากยี่ห้อนี้ขนาดถุงมือก็ใช้ยี่ห้อนี้เลย วันหลังถ้าผมจะซื้อยี่ห้อนี้ทั้งหมดเลยมันเป็นคุณภาพ ของเขาอยู่เลย มันเป็นคุณภาพของเขา มันบอสมากิต้า นี่ก็จะเป็นยี่ห้อ อินคอน ยี่ห้ออินคอนเนี่ยมันรู้สึกว่าก็แก๊กมากเลย เปิดเนี่ย ไม่ อะไรนะเขาเรียกว่า ไม่แข็งแรงเลย เนี่ย แล้วก็เปิด ยังไงเปิดเนี่ย เนี่ย หลุดแล้ว <laughs> ก็แกะมาเลยยี่ห้อนี้ แล้วก็ สติกเกอร์ติดสติกเกอร์ก็จะหลุดแล้ว ตอนติดใหม่ ยี่ห้อนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ งานไม่ค่อยปราณีตเท่าไหร่เดี๋ยวมีช่องว่างเยอะ ไม่ค่อยปราณีตเท่าไหร่ แล้วก็ที่เปิดปิดเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ ไม่นานมันก็หักมันก็หลุดออก ไม่เหมือน เนี่ยนะบอสมันจะเป็น เหมือนบานพับอะไร มันเป็นแบบนี้ ไม่ค่อยทน ก็แก๊กมากเลยไม่กินหลุดนะ ดูสติกเกอร์ ติดก็ไม่ติดอะไรนะไม่ติด สติกเกอร์ มัน ก็แก๊กมากเลยราคามันก็จะ 1,600รู้สึกว่า 1,600 1,500ประมาณนี้แหละ ถ้าจะใช้งาน มันจะซื้อของที่มีราคาแพงกว่านี้มันจะใช้ได้นานกว่า นี่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้กี่วัน นี่ก็แก๊ก เกือบพัง ยี่ห้อนี้ไม่ควรซื้อ ถ้าของ ผลิตมีคุณภาพมันจะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็ตัวนี้ เปิดปิดกี่ร้อยกี่พันครั้งยังไงมันก็ไม่เสีย ไม่เหมือนกับ ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นยี่ห้อ อินคอน